การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นทำให้ผู้คนเกิดการระวัง และป้องกันตัวเองมากขึ้นเมื่อเดินทางไปตามที่สาธารณะต่างๆ เนื่องจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นไม่ได้อยู่แค่ในร่างกายมนุษย์เท่านั้น ซึ่งยังคงอยู่บนพื้นผิวต่างๆ และสิ่งของในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย และในวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็จะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด -19 ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้นานแค่ไหน และเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรกันบ้างครับ
คือปกติเชื้อโควิดเนี่ยครับ มันจะมีการแพร่เชื้อที่แตกต่างกันนะครับ เชื้อส่วนใหญ่มักจะอยู่ในสารคัดหลั่งต่างๆ ถ้าห้องเป็นระบบปิดเนี่ย เชื้อจะสามารถล่องลอยอยู่ในอากาศได้อย่างน้อยประมาณ 3-4 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเชื้อเป็นระบบเปิดเนี่ยแป๊บเดียวก็เชื้อก็จะตายไปนะครับ แล้วก็ถ้าอุณหภูมิที่แตกต่างกัน อย่างเช่น อุณหภูมิที่เย็นๆมากๆเนี่ยเชื้อจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ได้ค่อนข้างนานนะครับ เช่น อุณหภูมิที่0องศาเนี่ยเชื้อจะอยู่ได้นานถึง 30 วันเลย ถามว่าเชื้ออยู่ในน้ำได้นานไหม ในน้ำเนี่ยที่อุณหภูมิ 22 องศาเนี่ยเชื้อจะอยู่ในน้ำได้ประมาณ 4 วันนะครับ แต่ว่าจริงๆ พวกเราก็อาจจะไม่ต้องกังวลนะฮะ ถ้าเกิดอยู่ในสระว่ายน้ำอะไรเงี้ย ซึ่งสระว่ายน้ำที่ได้ผ่านการกรองที่ได้มาตรฐานเนี่ย แล้วก็มีการเติมคลอรีนที่ถูกต้อง หรือมีการเติมเกลือที่ถูกต้องเนี่ย เชื้อก็จะตายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งเลยคือเชื้อเนี่ย อาจจะอยู่ในแก้วน้ำได้ เวลาเรากินน้ำร่วมกันเนี่ย มีคนทำการศึกษาพบว่าเชื้อเนี่ยจะสามารถติดอยู่ในแก้วน้ำได้นานถึง 2 วันเลย นะครับ แล้วก็อย่างเช่นพื้นที่ผิวต่างๆ อย่างเช่นพลาสติกนะครับ หรือสแตนเลสเนี่ย เชื้อจะสามารถปนเปื้อนอยู่ได้นานและมีชีวิตได้อยู่ประมาณ 3-4 วันเลย แน่นอนว่าในตลาดสดเนี่ยส่วนใหญ่ แม้จะเป็นพื้นที่เปิดก็จริง แต่ในตลาดสดเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะชื้น แล้วก็อาหารส่วนใหญ่เป็นอาหารแช่แข็งนะครับ แล้วก็เหมือนที่ผมเรียนตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า เชื้อเนี่ยจะอยู่ในอุณหภูมิ0องศาเนี่ยอยู่ได้เป็นเกือบ 30 วันเลย ผมว่าสิ่งที่เราต้องระวังเลยคือเวลาเราเข้าไปตลาดเนี่ยทุกคนต้องใส่หน้ากาก คือจะสังเกตเห็นว่าเวลาไปตลาดบางคนเนี่ยไม่ใส่หน้ากากนะครับ ทั้งแม่ค้าเองทั้งคนที่จะไปจ่ายตลาดเอง เพราะว่าบางทีในตลาดมันก็จะค่อนข้างอับชื้นแล้วก็ร้อน บางคนก็เลยอาจจะไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับ แต่ว่าการติดเชื้อโควิดเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการติดทางการสัมผัส เช่นเรามีน้ำมูกหรืออะไรต่างๆ แล้วก็ไปปนเปื้อนอยู่ตามแพคเกจจิ้งต่างๆนะครับ หรือว่าปนเปื้อนอยู่ตามน้ำแข็งอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งเชื้อเหล่านี้อยู่ได้นานมากนะครับ เป็นวันเลยสบายมาก แล้วเราก็เอามือเราที่ปนเปื้อนเนี่ยมาสมมุติเราก็มาจับหน้ากากบ้าง จับจมูกบ้าง จับตาบ้าง เชื้อเหล่านี้ต่างๆก็ปนเปื้อนผ่านมือมาแล้วก็เข้ามาสู่ร่างกายเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้อง ระวังอย่างมากนะครับเวลาที่ไปตลาดต้องใส่หน้ากากแล้วก็ต้องล้างมือบ่อยๆถ้าพกแอลกอฮอล์เจลไปได้ก็ยิ่งดีเลยแล้วเวลาเราซื้อสมมติซื้อของต่างๆที่มาจากตลาดสดต่างๆนะครับเวลาเราแพคเกจจิ้งเนี่ย ต้องระวังนะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะปนเปื้อนสารคัดหลั่งต่างๆได้ผมคิดว่าอาจจะทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่ก่อนหรือว่าใช้แอลกอฮอล์เจลหรือแอลกอฮอล์สเปรย์พ่นก่อนก็ได้แล้วก็เวลาทำครัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยใส่ถุงมือจะดีกว่านะครับเพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าเชื้อมันจะมีปนเปื้อนอยู่ตามเปลือกกุ้งหรือว่าปลาหรืออาหารทะเลอะไรสดหรือเปล่าเพราะมันแช่แข็งมันเย็นใช่ไหมการที่เราใส่ถุงมือเนี่ย มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเวลาเราเอามือเข้าจับปากหรือจับจมูกหรือขยี้ตาเนี่ยเวลาเราใส่ถุงมืออยู่เนี่ยเราคงไม่กล้าถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดไม่ใส่ถุงมือเนี่ยบางทีเราจะลืมนะครับแต่ถ้าบางคนไม่สะดวกหรือไม่ถนัดในการที่จะใส่ถุงมือแล้วทำอาหารเนี่ยโอเคไม่ใส่ได้แต่ต้องระวังอย่างมากตอนที่ทำแกะกุ้งแกะอะไรต่างๆพวกนี้แล้วเอามือไปสัมผัสจมูกปากหรือตาอันนี้ต้องระวังเพราะว่าจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อได้สบายมาก คือปกติแล้วกุ้งก็ดีหรือปลาก็ดีหรืออะไรก็ดีต้มสุกที่100 องศานี่เชื้อตายแน่นอน 100% นะครับแต่ว่าถ้าเกิดที่อุณหภูมิประมาณ60 องศาเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณ30 นาทีเชื้อถึงจะตายเพราะฉะนั้นอาหารทะเลกินได้ครับกินได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมว่าหลีกเลี่ยงอาหารที่ดิบๆอะครับต้องระวังนิดนึงเพราะอาหารดิบเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปนเปื้อนได้เหมือนกันก็คือถ้าอุณหภูมิ60 องศาใช้เวลา30 นาทีแต่ส่วนใหญ่เวลาเราต้มแล้วสุกเนี่ย100 องศา ไม่กี่นาทีเชื้อก็ตายแล้วครับผมทานได้ครับทานได้ไม่มีปัญหา ผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย บริเวณพื้นที่ผิวสัมผัสต่างๆที่เป็นที่สัมผัสร่วมกันบ่อยๆเนี่ยต้องระวังอย่างเช่นเวลาเราเข้าห้องน้ำนะครับลูกบิดประตูนะครับที่ฉีดน้ำครับเวลาเข้าส้วมเสร็จเนี่ยตรงนี้เป็นแหล่งแพร่เชื้อที่สำคัญ นะครับแล้วก็ทุกครั้ง ต้องล้างมือนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะบอกเลยเหมือนกันว่าหน้ากากอนามัยเราเนี่ยเป็นสิ่งที่จะช่วยป้องกันเรา นะครับในการแพร่กระจายเชื้อแต่แน่นอนหน้ากากอนามัยเราเนี่ยเป็นตัวแพร่เชื้อได้ ผมยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นหน้ากากอนามัยที่ยังไม่ได้ใช้นะฮะยังสะอาดอยู่นะฮะคือหน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นตัวที่จะช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อได้แต่ว่า อย่างไรก็ตามหน้ากากอนามัยเป็นตัวแพร่เชื้อได้เหมือนกันเชื้อเนี่ยเวลาที่เข้ามาเนี่ย มันอาจจะมีโอกาสที่จะเกาะหรือติดอยู่ตรงนี้ได้มีคนทำการศึกษาว่าเชื้อเนี่ยจะซ่อนอยู่บนพื้นผิวของหน้ากากอนามัยได้ประมาณอยู่มีชีวิตได้อยู่ประมาณ7วันเลยด้วยซ้ำนะฮะอย่างเวลาเราใส่หน้ากากเนี่ย เวลาเราถอดเนี่ยสมมติเชื้อแปะอยู่ที่ติดอยู่ที่หน้ากากเนี่ยบางคนเนี่ยสังเกตเห็นชอบเอามือไปจับ จับนู่นจับนี่จับเสร็จมาขยี้ตานะครับแล้วก็เวลาจริงๆโดยหลักการแล้วเนี่ยไม่ควรที่จะจับตรงบริเวณตรงด้านหน้าถ้าจะถอดต้องเกี่ยวตรงบริเวณ เนี่ยที่คล้องหูนะครับเวลาทิ้งก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราทิ้งแบบทิ้งเรี่ยราดอย่างเงี้ยเราไปทิ้งตั้งไว้ตามตรงโต๊ะอย่างเงี้ยเชื้ออยู่ตรงนี้เชื้อก็ป้ายอยู่ที่โต๊ะถ้าเกิดเราทิ้งไม่ถูกวิธีเนี่ยก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นหน้ากากอนามัยเป็นตัวแพร่เชื้อได้เหมือนกันนะครับก็ต้องระวัง แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยกับการล้างมือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนอกจากช่วยลดการติดเชื้อแล้วเนี่ยช่วยลดความรุนแรงของเชื้อด้วยอย่างเช่นเชื้อที่เข้ามา100ตัวการใส่หน้ากากอนามัยอาจจะลดลงเหลือ10ตัวมันลดความรุนแรงของเชื้อได้นะครับแล้วก็เวลาที่เราสัมผัสร่วมกันบ่อยๆเนี่ยต้องล้างมือเช่นลูกบิดประตูปุ่มกดลิฟต์นะครับหรือว่าอาจจะเป็นที่โหนรถเมล์ก็ดีหรือที่โหนรถไฟฟ้าก็ดีสัมผัสร่วมกันนะครับพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้พกแอลกอฮอล์เจลล้างมือได้ด้วยยิ่งดีนะครับ ถ้าใครมีคำถามที่อยากถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่อาคารจงกลนีชั้น 3 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้นะครับผม
ก็ได้ทราบข้อมูลกันไปแล้วนะครับ หากมีความจำเป็นจะต้องออกไปตามสถานที่สาธารณะ ก็ควรสัมผัสแต่สิ่งของที่จำเป็น และควรหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย